เราจะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สตัวนี้นะครับ อันนี้จะให้ดูความเรียบร้อยโดยรอบแล้วก็เช็คเครื่องในการทำงานว่าสมบูรณ์ทุกอย่างก่อนแพ็คจัดส่งนะครับ อันนี้เป็นเครื่องที่สี่ของลูกค้าแล้วเราก็จะไม่อธิบายอะไรเยอะเนาะให้ดูแค่ความเรียบร้อยอย่างเดียว การทำงานครับ มีไฟบ้าน ปรับความเร็วได้ นี่แบตเตอรี่ โอเค มาดูในส่วนของหัวเตาแก๊ส โอเคครับ